ใส่หมวกก่อนสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับวันนี้ก็มีโปรเจกต์มานำเสนอแล้วนะครับช่องแปดของเราเดิมๆครับผม โปรเจกต์นี้ก็ได้พูดไปตั้งนานแล้วแหละนะครับว่า จะทำนะครับก็คืออะไรครับช่างฟิล์มจำได้ไหม
จักรยานอะไรมอเตอร์ไซค์
นะครับผมก็เป็นจักรยานอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับก็ยังคิดชื่อไม่ได้เลยนะครับถอดหมวกก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวพามารีวิวเลยนะครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับให้ดูโฉมหน้าก่อน generation ใหม่ เป็นฮะดันไหม <laughs> ดูดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมารีวิวกลไกกันดีกว่านะเพราะว่าตัวรถตัวอะไรนะครับก็จะเป็นของเดิมนะครับเป็นอะไรของ125นะครับ ก็น่าจะคุ้นตาแล้วแหละนะครับเดี๋ยวมารีวิวกลไกกันดีกว่าเนาะกลไกก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ทำเหมือนจักรยานเลยนะครับ แค่แปลกนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นบันไดจักรยานนะครับนำมา ใส่นะครับแล้วก็เป็นสเตอร์หน้าของจักรยานนะครับก็นำมาใส่ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นลูกปืนนะครับ ใส่ลูกปืนนะครับเพื่อให้มันหมุนได้อย่างนี้นะครับมาดูฝั่งนี้น่าจะชัดกว่าครับช่างฟิล์ม ตัวนี้ผมเชื่อมเข้าไปข้างในเลยนะครับผมถ้าใครอยากทำก็ดูกันได้นะฮะ นี่ตัวนี้ก็เชื่อมติดเลยฮะขี้เกียจ <laughs> ถ้าใส่น็อตมันก็ใส่ได้นะครับนี่ตัวนี้เป็นรูน็อตครับแต่ผมไม่ทำครับผม เชื่อมเลยประมาณนี้เชื่อมติดเลย แล้วก็เชื่อมข้างในครับให้แกนตัวนี้มันล็อก ติดกับลูกปืนครับขยับไม่ได้นี่ ก็ถ้ายากก็ยากตอนจะถอดนะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับ อันนี้อาจจะกะไม่ได้ถอดนะครับผม <laughs> ก็เลยเชื่อมติดเลยนะ แล้วก็เป็นโซ่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มาข้างหลังครับมาดูด้านหลังนะฮะ นี่แล้วก็โยงมาด้านหลังนะครับแล้วก็ทำตัวเรียกว่าอะไรดีวะ <laughs> ได้ทำตัวนี้ขึ้นมานะเป็นตัวเชื่อมนะครับจุดเชื่อม ต่อระหว่างสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังนะครับ ในวิธีนี้นะครับผมก็นำไปใช้กับรถเคยใช้กับรถกระบะแล้วนะน่าจะเรียกว่าลูกปืนตุ๊กตาครับแน่เบอร์14ได้มั้งครับก็ใช้เป็น2ตัวนะฮะมาดูข้างนี้ฮะเนี่ยครับใช้เป็น2ตัวนะครับแล้วก็มีแกนเบอร์10ถ้าจะไม่ผิดก็14 15เนี่ยแหละครับนี่ แล้วก็มีแกนเบอร์14 15ใส่นะครับผมตัวแรกจะเป็นสเตอร์ของจักรยานครับเพื่ออะไรนะฮะเพื่อที่จะเวลาระยะฟรีนะครับ เวลาเราปั่นไปใช่ไหมเดี๋ยวดู นะเวลาเราปั่นไปเราอยากจะพักขานี่มันก็จะ อยู่อย่างนี้ได้นะครับก็เป็นระยะฟรีของมัน นะครับก็จะสามารถหมุนกลับหลังได้นะฮะผมจึงได้เลือกเป็นสเตอร์ของจักรยานนะครับนำมาใช้ร่วมกัน มาดูข้างนี้นะครับก็จะเป็นสเตอร์เบอร์14นะครับอันนี้เป็นของมอเตอร์ไซค์นะฮะ ก็ได้เชื่อมติดเลยนะครับ โอเคเข้าใจกันนะฮะแล้วก็โยงเข้าไปด้านหลังนะ ดูสิ นี่นะครับก็โยงมาถึงด้านหลังก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ กลไกของรถคันนี้นะครับผมได้ลองเอามาขี่ดูแล้วนะครับก็ สิ่งที่พบเลยก็คือการทดของสเตอร์นะครับผม แม่ร้อนรถเลยทีเดียว <laughs> สิ่งที่พบเลยก็คือการทดของสเตอร์อาจจะยังไม่ดีพอนะครับ ตรงนี้ฮะช่างฟิล์มนี่ทดสเตอร์อาจจะยังไม่ดีพอนะครับเวลาปั่นก็เลย อัตราทดมันอาจ นี่อัตราทดมันอาจจะยังไม่ดีนะฮะ นี่ว่าการทดสเตอร์นี่ก็สำคัญมากครับ นี่ในการหมุนรอบ ต่อครั้งต่อครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องทดสเตอร์ นะครับในความคิดผมก็อาจจะต้องทดสเตอร์ตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะใส่เป็น32อะไรอย่างนี้เนาะ ยังไงครับช่างฟิล์มครับคลิปนี้ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใช่ไหมฮะหรือยังไงเดี๋ยวผมจะอาจจะกลับไปแก้นะครับแล้วก็มาขี่ให้ดูอีกทีเนาะ
ครับ
แม่คันนี้ก็แจ่มกันเลยทีเดียวนะครับเอาคิดชื่อได้ยังครับชื่อฟิล์ม
ยังครับ
หรือยังฮะเอาแบบเดิมหรือเปล่า
แบบเดิมมันไม่ค่อยที่เท่าไหร่ครับ
<laughs> งั้นก็ให้ทุกคนตั้งชื่อมาก็แล้วกันเนาะว่าจะชื่ออะไรดีนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไหม
ครับ
ไม่แน่นะครับอาจจะกลับไปแก้แล้วก็ให้มาขี่ให้ดูหรือว่าอาจจะคลิปหน้านะครับผมโอเคเนาะนี่ก็ลาไปก่อนหรือเปล่าสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์